สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ เก้าจุดหก ครับอ่ะโจทย์เขาบอกว่าข้อใดนะครับไม่ใช่รูปคลี่ของพีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับอ่ะน้องๆดูรูปนี้นะครับ ดูรูปนี้นะ ฐานดูที่ฐานก่อนนะครับ ฐานนะครับหนึ่งขีดเห็นไหมครับ ฐานหนึ่งขีด ฐานหนึ่งขีดนะครับ ความสูงนะครับของพีระมิดก็คือสองขีดนั่นเองสองขีดนะครับ ความสูงนะครับอ่าให้สังเกตตรงนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันช้อยข้อหนึ่งนะครับ ฐานอันไหนเป็นฐานครับอ่าน้องๆก็จะสังเกตว่าอันนี้เป็นฐานนะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ ฐานกี่ขีดครับ ฐานหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีดเห็นไหมครับ แต่ดูช้อยข้อหนึ่งนะครับ ช้อยข้อหนึ่งครับ โจทย์บอกมาว่าฐานกี่ขีดครับอ่ามีตรงนี้หนึ่งขีดนะครับ แต่ตรงนี้ทำไมครับสองขีดนะครับ ตรงนี้สองขีด เพราะฉะนั้นข้อใดไม่ใช่ครับ ก็ข้อนี้แหละครับ ไม่ใช่ กาเลยครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับ ดูฐานข้ออื่นนะครับ ไม่ต้องดูอะไรเลย ดูแค่ฐานครับ เห็นไหมครับหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีดครับ ฐานข้อนี้นะครับ ก็กี่ขีดครับหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีดนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ฐานนะครับ ช้อยข้อนี้ก็หนึ่งขีดเหมือนกันนะครับอ่าเห็นไหมครับ ทุกข้อหนึ่งขีดหมดเลย มีข้อนี้ครับโผล่มาสองขีดนั่นเองนะครับอ่านะครับอ่าเห็นไหมครับหนึ่งขีด ทุกข้อเป็นหนึ่งขีดหมดเลย เห็นไหมครับอ่าข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ